มึงก็นอนแล้วตัว
เอามื้อนี้เฮามาลกกาครับ มันว่างๆวิธีการลกเฮาก็ ลูบๆคลำๆปัดเขาออกใต้หน่อยหนึ่ง ดึงยาวๆเลย
หัวกาไปยังไง
เฮาก็เจ้าเลย
ก่อนเดือด
กินเดียว เอาสาวเลยดิ โอ้
รุ่นหัวซักก็มีครับ
นะ มันดอกเบี้ยดึงก็บ่ขึ้น ออกดากกูหนังเดียว
ยอกยอก
โอ้ปวดปวด เอากล้องเตะอัดกล้อง
เดี๋ยวเราก็เบิ่งหญ้าสั้นออก
แล้วก็พอกมัดความตะกล้วย หาเบื้องก่อนพอกก่อนมัดพร้อม วิถีชาวนาเป็นอย่างนี้เจ๋
โอ้มาหาเกียแท้
ได้แล้วเราก็มาถอก เขาเอิ้นว่าหยังนี่
เรียกว่าถอบกะ
พอกจ้า พอก
ถอบให้มันเสมอกันตัว
หาคือดำดีเลยวะ
หากดำเนาะวะ
เราก็ลกให้มันได้มัดหนึ่ง ช่วยได้มัดหนึ่งนี่โอ้มัดละ5 บาทวะเนี่ย
เฮ็ดมัดก็ได้ขวดน้อยเลยดิ
เราก็มันลกอีก
ลายเลยมันปวด อ๋อ
ตันแล้วก็เรียกหญ้าออก เราก็เอาสองอันนั้นมาใส่กัน มัดตัวบัด เบิ่งคักๆ
ว่าไง5 บาทแล้วดิจ้ะ
มันละ5 บาทครับ
มือก็ไปเบิ่งที่ดำตะกล้วยบัดนี้
มื้อนี้ก็บรรยากาศดีฝนตกด้วยเนี่ย ฝนตกแดดออก
ผม
เอ้ยทรงผมมันสร้างตัดผมก็มีเดี๋ยวมันทรงผมมันเนี่ย รีวิวเนี่ย
ขาดวะ
เออ มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปไปดำน้ำกันบัดนี้
มืออื่นนี่เหรอ มืออื่นคันตอนดำ
นี่โลกาดิผม
อันนี้มันตอนโลกา